จะเห็นว่าตรงปลายท่อตรงนี้พอน้ำลงมา มันทำให้ดินตรงนี้ถูกกัดเซาะลงไป วันนี้เราก็เลยจะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ไม่ให้ดินมันทรุดไปกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ท่อ FLEX HOSE ช่วยเนี่ย มันจะทำให้เราต่อได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นรางน้ำฝนที่ผมทำเอาไว้ตอนคราวที่เราทำฉีดน้ำลดหลังคานะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกเยอะนะครับ ผมก็เลยแปลงระบบฉีดน้ำลดหลังคาเนี่ยเอาออกไปก่อนนะครับผมแล้วก็ต่อท่อลงมานะครับผมให้มันระบายน้ำฝนออกมานะครับ คราวนี้เราก็เจอปัญหาอย่างหนึ่ง จะเห็นว่าตรงปลายท่อตรงนี้พอน้ำลงมา มันทำให้ดินตรงเนี้ยถูกกัดเซาะลงไป แล้วก็มันทำให้ตรงพื้นข้างหลังเนี่ยเป็นแอ่งด้วยนะครับกลัวว่าเดี๋ยวมันลงไปเรื่อยๆ มันจะเป็นโพรงอยู่ใต้บ้านนะครับผมพื้นที่ส่วนต่อเติมหลังห้องของผมนะครับผมมันก็จะมีการทรุดอยู่เล็กน้อยอยู่เรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าเราต่อท่อแข็งเลยลงไปเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการขยับอยู่เรื่อยๆนะครับผมจนมันทำให้ท่อเสียหายได้ วันนี้เราก็เลยจะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ไม่ให้ดินมันทรุดไปกว่านี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มขุดก่อนเอาตรงที่ดินยังอ่อนนี่แหละ ออกกำลังกายครับ ตอนนี้ก็ขุดเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาวางท่อกันต่อนะครับผมคราวนี้ท่อน้ำฝนสีขาวของผมเนี่ยมันเหลือแค่นี้เองถ้าเกิดว่าจะไปซื้อท่อใหม่อย่างเงี้ยครับแพงมากทางเลือกที่ถูกกว่าก็คือท่อ พี วี ซี สีฟ้าอย่างนี้นะครับผมตรงนี้เราก็จะใช้ข้อต่อ เก้าสิบ องศา สอง อันอันนี้เป็นแบบบางนะครับแต่ว่าตรงนี้เราจะไม่ติดกาวจะใส่ไปเฉยๆแล้วเราขยับให้ตรงก่อนนะครับผมแล้วก็เอาท่อยาวมาใส่ดูนะครับให้ฝั่งต้นท่อนะครับให้มันสูงกว่าปลายท่อน้ำมันก็จะได้ไหลไปได้นะครับผมโอเคถ้าเกิดว่าเราวางตำแหน่งดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปยึดท่อกัน ตอนที่เราต่อท่อนะครับเราก็จะต่อเข้าไปเราพยายามเคาะๆมันลงไปให้สุดนะครับแต่ว่าเราจะไม่ติดกาวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเราจะต้องขยับเพราะฉะนั้นเราก็จะเจาะรูแล้วเราก็ยึดด้วยสกรูนะครับ ตรงจุดเชื่อมระหว่างท่อไวนิลกับท่อ พี วี ซี นะครับคราวนี้ท่อเนี่ยมันเป็นไวนิลเราวัดเส้นผ่าศูนย์กลางมันอยู่ที่สามนิ้วนะครับคราวนี้ปัญหาคือท่อเนี่ยมันไม่ได้มีข้อต่อมาตรฐานที่เอาไว้ต่อกับท่ออื่นได้นะครับผมผมเลยลองวัดดูว่าท่อ พี วี ซี ขนาดสองนิ้วครึ่งนะครับเราลองเทียบกันดูขนาดเนี่ยมันก็เรียกว่ามันจะต่างกันอยู่นิดนึงหาอยู่สักพักก็ได้ตัวนี้มาช่วยนะครับผมตัวนี้เรียกว่า FLEX HOSE ของยี่ห้อ NCR นี่ภาษาไทยเขาก็อาจจะเรียกว่าท่อยางกันทรุด แล้วก็ซื้อเข็มขัดรัดท่อแยกออกมาต่างหากนะครับสองวง มันจะประมาณหนึ่งฟุตนะครับเวลาที่เราไปเลือกซื้อนะครับเราก็จะซื้อให้ใหญ่กว่าขนาดของท่อ พี วี ซี ครึ่งนิ้วตัวนี้ท่อ พี วี ซี สองจุดห้า นิ้วเพราะฉะนั้นเราก็จะซื้อ FLEX HOSE สาม นิ้วส่วนท่อสีขาวเนี่ยเราต้องลองนะครับปกติถ้าเกิดว่ามันห่างกันไม่มากเนี่ยมันก็ใส่ได้อยู่แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ FLEX HOSE เข้าไปก่อน แล้วก็เข็มขัดนะครับ แล้วก็สวมกับท่อข้างล่างเข้าไป เนี่ยครับท่อ FLEX HOSE ก็จะทำให้ผมต่อท่อไวนิลกับท่อ พี วี ซี ได้นะครับผมจะสังเกตว่าท่อของผมมันมีการเอียงอยู่เล็กน้อยนะครับระหว่างท่อสีขาวกับท่อสีฟ้าเนี่ยครับบางทีท่อที่ลงมากับท่อที่ฝังดินนะครับมันไม่ได้ตรงกันเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเชื่อมแบบธรรมดาเป็นท่อแข็งนะครับมันก็จะยากนิดนึงเราใช้ท่อ FLEX HOSE ช่วยเนี่ยมันจะทำให้เราต่อได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับการเชื่อมท่อที่มันอาจจะมีการขยับอย่างเช่นการต่อพวกถังเก็บน้ำใต้ดินตัวถังมันก็อาจจะเกิดการขยับได้เพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้ FLEX HOSE อย่างเงี้ยนะครับผมในการเชื่อมเพื่อป้องกันท่อแตกหักถ้าเกิดว่าถังมันเกิดขยับอะไรขึ้นมานะครับผมอีกจุดหนึ่งก็คือว่าอย่างที่บอกตรงหลังบ้านของผมเนี่ยมันมีการทรุดตัวอยู่เล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะต่อลงดินอย่างเงี้ยผมก็ควรจะต่อตัว FLEX HOSE เอาไว้ปกติถ้าผมขยับท่อเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นท่อแข็งมันก็จะขยับทั้งอันเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ FLEX HOSE ลงไปเนี่ยมันก็จะไม่กระทบกับโครงสร้างที่เป็นท่อส่วนใหญ่ไม่ว่าการขยับจะมาจากข้างบนหรือว่าข้างล่างนะครับผมเพราะฉะนั้นพวกโครงสร้างอย่างเช่นตาม เซเว่น อีเลฟเว่น ตามหมู่บ้านจัดสรรต่างๆนะครับผมที่เขามีระบบป้องกันดีๆเขาก็จะเลือกใช้ตัวนี้ในการป้องกันระบบท่อระบายน้ำของเขาแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยตรงท่อระบายน้ำของทางด่วนต่างๆนะครับเขาก็จะมีท่อ FLEX HOSE พวกเนี้ยติดตั้งเอาไว้ถ้าเกิดว่าโครงสร้างมีการขยับตัวหรือทรุดตัวขึ้นมานะครับตัวนี้ก็จะทำให้ประหยัดเงินได้เยอะเลยนะครับเพราะว่ามันก็จะทำให้ไม่กระทบกับตัวระบบท่อส่วนใหญ่ เราก็จะกลบแล้วนะครับ คราวนี้ตรงส่วนปลายท่อเราก็เอาตะแกรงกรงไก่นะครับมามัดเอาไว้นิดนึงเพื่อป้องกันพวกสัตว์มีพิษเข้าไปนะครับผมแล้วก็เผื่อถ้ามีเศษใบไม้เราจะได้มองเห็นด้วยนะครับโอเคถ้าเกิดว่าฝนตกน้ำมันก็จะลงมาทางนี้นะครับผม เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยตรงไหนก็รบกวนคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่อง Daddy Tip นะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ก็จะได้ไอเดียไปลองทำดูนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ